เช้านี้อากาศสดใสโยมฝนตก ฝนตกเมื่อคืนนี่หนักนะหนักหนักมาก เสียงกบเสียงอึ่งก็ยังร้องอยู่ระงมเลย นี่เพิ่งกลับมาจากบิณฑบาต อากาศร่มรื่นร่มเย็นแล้วโยมเอ้ย น้ำเริ่มมีอาหารเริ่มมา ปลาเริ่มเยอะเออ ดู ต้นไม้สดชื่นเขียวชอุ่ม ท้องไร่ท้องนาก็เริ่มจะมีน้ำขังบ้างแล้ว ถ้ามาวันนี้หนักๆนะสักหน่อยก็น่าจะมีขังในโยมวันนี้ มาแล้วน้ำฝนมาแล้ว โอ้ดีใจกับญาติโยม อย่างน้อยๆมันก็ช่วยทำให้คลายร้อน คลายร้อนคลายความอบอ้าวไป หญ้า เป็นอาหารให้วัวให้ควายหญ้า ทุกทุก ทุกชีวิตโยมไม่ว่าจะเป็นพืชหรือว่าสัตว์ก็ย่อมได้รับผลกระทบจากน้ำจากอากาศนี่แหละ น้ำมา ก็ทำให้เกิดพืชพันธุ์ธัญญาหารเกิดขึ้นมากมาย พืชก็งอกเงย สัตว์ เล็กสัตว์น้อย ก็เกิด <coughs> มีการได้ดื่มได้กินทำให้เกิดมีชีวิตชีวา บนโลกใบนี้ นี่คือน้ำเนาะ อาจารย์ก็ ไม่รู้ว่าชอบรีวิวมาก รีวิวห้องน้ำอีกแล้ว <laughs> เบื่อ <laughs> ชอบ รีวิวตอนเช้าบอกจะไว้เป็นที่ระลึก เวลาไม่อยู่หรือเวลาไม่ได้กลับมาก็จะได้ดูไว้ ไว้ดูเก็บไว้ดูแทนแทนหน้าเนาะ ว่าเราครั้งหนึ่งเราก็ได้มา ช่วยสร้างมาช่วยบริหารมาช่วยจัดการที่นี่ ทำให้เกิดความพร้อม เมื่อมีความพร้อมแล้วสิ่งต่างๆก็ย่อมเกิดขึ้น เหมือนกับเราไถนาโยมไถนาก็เพื่อหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวเนาะ ประมาณนั้นแหละ เราหว่าน เมล็ดพันธุ์ข้าวเราย่อมได้ข้าวเราหว่านเมล็ด งาเราก็ย่อมได้เมล็ดย่อมได้พันธุ์งา มาไว้บริโภค เราขุดสระก็เพื่อวังน้ำ วังน้ำวังเลี้ยงปลาทุกวันนี้ก็เลี้ยงปลา เลี้ยงปลาด้วยอาศัยน้ำเลี้ยงปลาหล่อเลี้ยงพืชทุกชนิดบริเวณขอบสระ โอ้สดชื่นโยมสดชื่นมาก เมื่อตั้งแต่เสร็จเสร็จห้องน้ำเนี่ยโอ้หลับหลับสองวันสองคืนนะโยมแต่ไม่ได้ไม่ใช่ว่าไม่กินไม่ตื่นมาฉันมาอะไรนะ คือมันเหนื่อยสะสมมาหลายวันก็ ทานเสร็จก็จะพักผ่อนโอ้ยาวเลยนะบางวันถึงเย็นเลยอ่ะหรือทานเสร็จอะไรเสร็จก็ดาวต่อเลยนะนะ ตื่นมาทีเดียวก็ตีห้าโอ้มันเหนื่อยมันเพลีย แต่ว่ากิจอย่างอื่นอย่างเช่นว่าการเรียนการท่องก็ไม่ได้ทิ้งวันละนิดวันละหน่อยวันละคำสองคำก็ยังดี พอเป็นเครื่องกระตุ้นเตือนใจเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงในข้อวัด ในข้อนิสัยของพระใหม่ อย่างพระอาจารย์เอง นี่ก็มาเรียนชอบมาเรียนที่นี่แหละมาเรียนตอนเช้า บางทีตีสามตีสี่ก็มาก็จะเอาสังฆติคือผ้าครองสามผืน กาแฟก็มาฉันที่นี่เมื่อคืนนี่ สองวันละ อากาศร่มรื่นร่มเย็นมากช่วงนี้โยมฝนจะตกแล้วฝนตกอีกก็โหดีใจกับญาติโยมชาวไร่ชาวนาเด้อ ดีใจกับสัตว์ทุกชนิดบนโลกนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นจบกบเขียดปลา พืชก็งอกเงยงอกงาม ตามฤดูกาล ว่าบิดามารดาให้ ให้กำเนิดแต่ว่าข้าวปลาอาหารอากาศ อากาศพืชต้นไม้ เป็นผู้ให้ชีวิตเราเพราะว่าบิดามารดานั้นไม่ได้เลี้ยงเราจนแก่จนเฒ่าโยม สิ่งที่หล่อเลี้ยงเราก็คือตัวเราเองก็ต้องอาศัยหาข้าวหาปลาพวกนี้เป็นของพิเศษ ถ้าเราไม่หาสิ่งนี้มามามาเพื่อความดำรงชีวิตเราก็ไม่ได้อยู่โยมเราก็ พูดว่าตายนั่นแหละ ไม่มีใครอดตายบนโลกใบนี้โยมน้อยมากที่จะอดตาย ก็จะมีบางประเทศแถวแอฟริกาใต้เนาะอันนั้นมัน มันเป็นประเทศที่แห้งแล้งไม่เหมือนประเทศไทยเราประเทศไทยเราเนี่ย คนไม่มีไร่ไม่มีนาก็เยอะแยะไปเขาก็ร่ำรวยนะบางบางคนร่ำรวยกว่าคนมีไร่มีนาอีก ไม่ใช่ว่ามีไร่มีนาแล้วจะต้องเป็นสีเป็นเศรษฐี สมัยเมื่อก่อนไม่ใช่ ในพุทธกาลในเศรษฐีก็ต้องเป็นผู้มีใจบุญสุนทานเป็นหลัก ทุกวันนี้อาศัยเงินเป็นหลักแล้วเงินมาอันดับแรก มีเงินก็ทำได้ทุกอย่างเงินซื้อความดีได้โยมเงินซื้อความตายได้เงินซื้อทุกอย่างได้ ไอ้เหล็กที่ว่าแข็งแข็งก็ยังงอหินที่ว่าแข็งแข็งก็ยังเละอ่ะเออ มนุษย์เราเนี่ยทำได้ได้หมดทุกอย่าง อ่ะ นี่ก็มาสนทนากันตอนเช้า วันนี้อากาศก็เย็นโยมตอนเช้านี่เย็นมาก เย็น ญาติโยมอยากจะมานั่งเล่นก็มานั่งได้เด้อนี่ทำมายาไว้ให้นั่งนี่สบาย อาจารย์ก็มาเรื่อยมาทุกวัน นั่งไป มีพัดลมไว้ให้หลวงตา โอ้เย็น อยากให้โยมได้รับ รับอะไรเรียกว่าอะไรนะเวลานี้นะ อยากได้อยากให้ญาติโยมได้รับความ ความเย็นเหมือนพระอาจารย์เพราะว่าลมมันมันเป็นลมแบบลมฝนเนาะ มันเป็นลมฝน มาเรื่อยๆเอื่อยๆโอ้สดชื่น มีเสียงกบเสียงเขียดร้องอยู่ ปลาอยู่เต็มท้องทุ่งนาเลยเมื่อเช้านี่ เมื่อเช้าไปบิณฑบาต ก็มองดูโอ้ปลาเยอะเลยปลามันขึ้นน้ำ ปูน่าจะเยอะวันนี้ทำไมอีกน่าจะเยอะปู ก็ขอเจริญพรโยมเนอะเดี๋ยวพระอาจารย์เรียนแป๊บหนึ่งก่อนอ่ะเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่งเนาะ อาจารย์ชอบรีวิวห้องน้ำนี้มาก ชอบรีวิว ภาษาทุกวันนี้เขาว่ารีวิวเนาะภาษาเมื่อก่อนเขาว่าแนะนำชักนำเชิญชวนมาดู มาแนะนำว่าตัวนั้นดีตัวนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทุกวันนี้เขาใช้คำว่ารีวิวพระอาจารย์ก็ ยังพอทันอยู่กับโลกปัจจุบันนี่แต่ว่าไม่ทันเด็กดอกเด็กทุกวันนี้เขาก้าวไกลไปแล้ว โอเคขอเจริญพรเจริญธรรมเนอะ สาธุสาธุ